ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัว add ไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะทุกคน ทีนี้เวเวลานี้นะคะมาดูว่าทำไมเขาไม่อ่านข้อความของคุณ เขากำลังคิดอะไรกับคุณ แล้วเขาจะเอายังไงนะคะ เรามาดูกันค่ะ หลับตาลงทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้นึกถึงเขาคนนั้นในใจที่คุณมีข้อสงสัยนะคะ ในตัวตนของเขาในความคิดของเขาที่มีเกี่ยวกับคุณ มาดูว่า เขาทำไมไม่อ่านข้อความของคุณ มีใครคิดถึงใครอยู่แล้วเขาไม่อ่านข้อความของคุณไหม หรือว่าอ่านนะคะ อ่านแต่ไม่ตอบอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ มาดูกัน ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ทำไมเขาไม่อ่านไลน์คุณ ทำไมหรือทำไมเขาอ่านแล้วเขาไม่ตอบ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ทำไมเขาไม่อ่านไลน์คุณ ทำไมเขาไม่อ่านไลน์คุณ ขอคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณสิ Two of Cups Nine of Pentacles ทำไมเขาไม่อ่านไลน์คุณ ว้าว สวยงามจังเลยนะคะ Two of Cups Nine of Pentacles แล้วก็ Six of Wands อืม ต้องบอกว่าเป็นพลังงานของเอ่อในความรู้สึกที่รับรู้ได้นะคะ เป็นเอ่อมันลึกซึ้งมากกว่านะที่ที่คุณรู้สึกนะคะ ด้วยด้วยพลังงานของไพ่ มันเป็นพลังงานของความ อยากที่จะเอาชนะหัวใจของคุณ อยากที่จะดึงความสนใจของคุณ ต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหัวใจของคุณ อะไรแบบนี้มันมีความรู้สึกถึงความความรู้สึกของการเอาชเอาชนะหรือว่าการดึงความสนใจ มาดูซิว่าทำไมเขาไม่อ่านไลน์คุณ Four of Cups ทำไมเขาไม่อ่านไลน์คุณ The Chariot ทำไมเขาไม่อ่านไลน์คุณ Five of Cups ทำไมเขาไม่อ่านไลน์คุณ Queen of Wands Ace of Swords สิ่งที่รู้สึกก็คือมันเป็นเรื่องราวของอารมณ์นะคะ อารมณ์อะไรบางอย่างที่ต้องการดึงความสนใจ อารมณ์บางอย่างของการที่ ไม่อยากทำอะไรบางอย่างนะที่มันทำให้ฝ่ายหนึ่งเสียใจ หรือพูดอะไรออกไปแล้วจะเสียใจนะคะ ยังคงตรึงพลังงานบางอย่างเพื่อที่จะให้ตกผลึกอะไรก่อนนะคะ ระหว่างคนทั้งสองคน เพราะว่ามันเกิดในเรื่องของ Queen of Wands แรงดึงดูด ความใจร้อน การหยุดสตรักบางอย่างเกิดขึ้น ความไม่ได้ดังใจนะคะ ความเสียใจที่ผ่านมา อะไรบางสิ่งที่พังที่ผ่านมา อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดการนอยความไม่เข้าใจห่างเหินอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ ระหว่างคุณและเขา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาแน่นอนค่ะ ถ้าเขาไม่อ่าน คือ pop up มันก็ต้องขึ้นมาหน้าจออยู่แล้วถูกไหมคะ เขาต้องรู้นะคะ เขาต้องรู้ แต่สิ่งที่สัมผัสได้คือเขากำลังที่จะเอาชนะใจคุณ เบี่ยงเบนความสนใจของคุณ ดึงความสนใจของคุณ นี่คือสิ่งที่ที่รู้สึก ทีนี้มาดูว่าคุณและเขา สถานการณ์คุณและเขาเป็นยังไง สถานการณ์คุณและเขาเป็นยังไง สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาก่อนหน้านี้ อืม มันมีบางอย่างในความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกเข้ามานะคะ หรือกำลังทำอะไรบางอย่างใน ในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น บางท่านอาจจะเพิ่งเจอกันนะคะ เพิ่งเจอกัน เอ่อ แค่ครั้งเดียว สองครั้ง หรือ สาม ครั้ง คือไม่กี่ครั้ง ทำให้ความสัมพันธ์มันยังคงต้องใช้เวลานะคะ ในการที่จะได้เหมือนกับว่าดูมีความ ดูมีความแบบยังไม่ได้โชว์ความรู้สึกหรือว่า เอ่อ การ action อะไรที่มากกว่านั้น ยังคงดูๆนะคะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เหมือนกับว่าเปิดไพ่หงายขึ้นมาแล้วแบบ เอ๊ะ มันจะใช่ไม่ใช่ มันจะยังไง คือดึงความสนใจของคุณ เรียนรู้ความสัมพันธ์ของคุณ หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์มัน มันสบายสบายชิลๆแบบ แบบ แบบเพื่อนกันอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบว่าบางอย่างอยากที่จะให้มันตกผลึกอะไรบางสิ่งก่อนในในการที่ถ้ามีในเรื่องราวของอารมณ์เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา บางท่านในที่นี้อาจจะเพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้งนะคะ ยังคงใช้เวลาในการที่จะรู้จักว่า เอ๊ะ เขา เขาดีไม่ดี เขาใช่ไม่ใช่ เขานิสัยยังไง เขาเป็นยังไงต่อยังไง แต่บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการหยุดนะคะ กันเกิดขึ้น หยุดเพื่อที่จะให้ความเงียบความสงบมันได้ฮีลใจนะคะ กับสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา ระหว่าง ระหว่างคุณและเขานั่นเอง ทีนี้มาดูว่าแล้วเขากำลังคิดอะไรกับคุณ มาดูไพ่สำรับนี้แล้วเขากำลังคิดอะไรกับคุณตอนนี้ แล้วเขากำลังคิดอะไรกับคุณตอนนี้คะ แล้วเขากำลังคิดอะไรกับคุณตอนนี้ The Star แล้วเขากำลังคิดอะไรกับคุณ เขากำลังคิดอะไรกับคุณ Five of Cups ขึ้นสองใบ เขากำลังวางแผนที่จะให้ความสัมพันธ์มันเกิดในเรื่องของการ โอ้โห เดี๋ยวนะคะ เขาแล้วเขากำลังคิดอะไรกับคุณอยู่ Four of Cups ขึ้นสองใบ Five of Cups ขึ้นสองใบ เห็นไหมคะ Four แล้วก็ Five โอ้โห สวยงามมาก ต้องบอกว่าสวยงามทำไม เพราะว่าเขากำลังหาวิธีนะคะ ที่จะเข้าหาคุณแบบชาญฉลาด เขากำลังหาวิธีที่จะเยียวยาความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขากำลังวางแผนอย่างมีเป้าหมายที่มองความสัมพันธ์แบบระยะยาว แบบผู้ใหญ่ แบบมองเห็นความภาพความเป็นจริงนะคะ ที่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มันเป็นอะไรบางอย่างก็ที่มันเกิดขึ้นอยากที่จะให้มันเหมือนกับว่า ดูซิว่าทางออกในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป เขารู้สึกว่าคุณไหนขออีก ขอใหม่สิคะ ทำไมแปลกๆ Nine of Cups เขารู้ว่าคุณเสียใจนะคะ เขา เขาอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณ อาจจะมีความรู้สึกความอารมณ์เกิดขึ้น สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณคือเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่างที่จะทำให้ความสัมพันธ์มีความชัดเจน แล้วก็อยากให้คุณเป็นตัวตนของตัวคุณเอง เขากำลังรู้คิดอะไรกับคุณ เขากำลังคิดอะไรกับคุณ The Sun เขามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นนะคะ ด้วยด้วยความที่ว่าเป็น Knight of Pentacles แล้วก็คือต้องการต้องการมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น ทำบางอย่างให้มันมีความสดใหม่ความสดใสในความสัมพันธ์ในทิศทางใหม่ๆ แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดในเรื่องของความไว้ใจกันเกิดขึ้น เกิดในเรื่องของความความความรู้สึกอารมณ์ที่มั่นคงมากขึ้น เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ เขารู้สึกว่าคุณมีความงดงาม เขารู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูด เหมือนเขาต้องการครอบครองคุณ ทั้งตัวและหัวใจจริงๆนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเอง เขารู้สึกว่า เขาอยากให้คุณเป็นตัวของตัวตัวเอง มีความสง่างามนะคะ เอวเป็นเอวนะสะโพกเป็นสะโพกอะไรแบบนี้นะคะ The Sun เป็น เป็นอะไรบางสิ่งที่เขารู้สึกว่า เขาอยากเดินหน้ากับคุณ เขาอยากที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีความมีเสน่ห์ คุณมีความสวยสม่ำเสมอ คุณคือความสดใส คุณคือ สิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเขาต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เริ่มต้นหรือว่าได้เรียนรู้จากคุณมากกว่านี้ รู้จักคุณด้วยความเป็นตัวตนของคุณจริงๆ คือสถานการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ได้หยุด ในความเงียบเพื่อที่จะได้ทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างของกันและกันก่อนหน้านี้ ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคำพูด การกระทำหรือการใช้ใช้เวลาที่จะได้เป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าเวลาที่เราพยายามหรือว่าเราเข้าหาเขามากเกินไปหรือว่าความสัมพันธ์มัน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 คงที่มันจะมีอะไรบางสิ่งที่ ที่ออกมาโดยที่อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือต่างคนต่างรู้สึกว่าไม่มี passion ต่อกันแล้ว ไม่มีอะไรที่จะแชร์ด้วยกันอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้เหตุการณ์นี้มันทำให้ ให้ พลิกเปลี่ยนจากสถานการณ์บางสิ่ง ให้กลายเป็นความสดใสแรงดึงดูดหรือว่าความเป็นความเป็นตัวตนของตัวเองตัวคุณมากขึ้น กล้าพูดกล้าตัดสินใจกล้าทำกล้าแสดงออกอะไรบางอย่างจากความรู้สึกจริง ๆ นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคิดคิดเกี่ยวกับคุณคือการวางแผนที่จะทำความสัมพันธ์นี้ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเรียนรู้จากคุณมากขึ้น มีเป้าหมายในอนาคตที่ระยะยาวมากขึ้น ขออีกสักหน่อยค่ะ แล้วเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่คะ เก้าดาบเขากลัวเหมือนกันนะคะว่าคุณจะแบบว่า กลัวเสียคุณไปเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูว่าแล้วเขาจะเอายังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่เลือกเขาก็ได้ เหมือนกับว่าคุณคุณ คุณดีมากนะคะคุณดีมาก คุณงดงามมาก คุณมีเสน่ห์ คุณเซ็กซี่มาก คุณมีความเก่ง มีความสามารถ คุณเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณคือ คุณเป็นคนที่ที่สำคัญมากๆ แล้วคุณเป็นคนที่ เหมือนกับว่าอาจจะได้เจอใครที่ดีมากกว่าเขาด้วยซ้ำนะคะ เหมือนคุณ คุณมีเสน่ห์มากอะ แล้วเขาจะเอายังไงกับคุณ เขาจะเอายังไงกับคุณ เขาจะเอายังไงกับคุณคะ ในช่วงเดือน สอง เดือน สาม เดือนนี้ สาม เดือนนี้ แล้วเขาจะเอายังไงกับคุณ Page of Wands แล้วเขาจะเอายังไงกับคุณ Ace of Wands ว้าว เขาจะ action กับคุณนะคะ แล้วเขาจะเอายังไงกับคุณ Four of Swords เขายังคงมี passion กับคุณ เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กระตุ้นอะไรบางอย่างนะคะ แต่ยังคงมีพื้นที่ระหว่างกันและกัน ยังคง แล้วเขาจะเอาไงกับคุณ ในภายใน สาม เดือน King of Cups เขาต้องดูคุณอยู่ไกลๆแน่นอน เขากำลังทำอะไรบางอย่าง เขากำลังค้นหาความรู้สึกของเขา เขากำลัง spark ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การคุย หรือว่าอะไรบางอย่างที่ ที่ชัดเจน แล้วเขาจะเอายังไงกับคุณ เขาจะเอายังไงกับคุณคะ สื่อสารกับคุณ เขาจะสื่อสารกับคุณ เขาจะเผชิญหน้ากับความจริง เขาจะเคลียร์บางอย่างที่กระจ่างชัดเจนเกิดขึ้น ในสิ่งที่ justice ทำสิ่งที่ใช่ ทำสิ่งที่ถูกต้อง หาทางออกในความสัมพันธ์ เขาจะเอายังไงกับคุณ Three of Cups Three of Cups การพบเจอ การเผชิญหน้า การหาทางออกในอนาคตที่ดีกว่า การประนีประนอมพูดคุยในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะพัฒนาใน step ต่อไปนะคะ หรือว่าเพื่อที่ทำให้ความสัมพันธ์ smooth และก็ดีขึ้นเติบโตด้วยกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำกับคุณ เขาจะติดต่อสื่อสารเผชิญหน้ากับความจริง ในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อหาทางออกระหว่างคุณและเขา เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่ามันจะมีในเรื่องของการสื่อสารเกิดขึ้น การตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะได้ตัดสินใจนะคะ อีกครั้งหนึ่งว่าจะไปยังไงต่อในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา นี่คือสิ่งที่ทำไมเขาไม่อ่านไลน์ อ่านไลน์แล้ว เขาก็อาจจะรู้สึกว่ายังคงต้องการสเปซของเขา แล้วก็อยากให้คุณมีพื้นที่ของคุณเพื่อที่ได้เหมือนความเงียบมันจะได้เยียวยาได้คิดทบทวนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ ได้ใจเย็นมากขึ้น แล้วก็ได้หาคำพูดบางอย่างในในการที่กลับมาพูดกันอีกครั้ง มันจะมีคำพูดอะไรที่ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วจะไปต่อยังไง แล้วก็สิ่งที่เขาคิดกับคุณ แล้วสิ่งที่เขาจะยังไงกับคุณ เชื่อว่า คุณจะเป็นผู้ตัดสินใจและผู้เลือกอีกครั้งแน่นอนนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณเขาคุณเป็นทั้งคุณเป็นทั้ง Nine of Cups คุณเป็นทั้ง Nine of Pentacles เป็นคนที่มีดีทุกอย่างเลยนะคะ มีคุณค่าในตัวเอง ดูสวย ดูเซ็กซี่ ดูมีเพียบพร้อมในทุกๆอย่าง แน่นอนเขาเขาก็รู้สึกว่า เหมือนกับว่าไม่อยากเสียคุณไป ไม่อยากที่จะทำให้อะไรมันเร่งรีบ หรือว่าทำให้อะไรบางอย่างมันแย่ มันอาจจะมีบางสิ่งที่แบบต้องการหยุดเพื่อที่จะ ชะลออะไรบางอย่างที่มันมันมันช้าลงหรือว่าเห็นความจริงบางสิ่งในความรู้สึกการคุยกันก่อนหน้านี้นะคะ การมีประเด็นกันก่อนหน้านี้ การคุยกันก่อนหน้านี้ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มัน มาก่อนอันนี้มันมันมีอะไรบางอย่างที่ที่ผิดพลาดตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดู Romance Angel อยากจะบอกอะไรระหว่างคุณและเขา Yes, this is your soulmate. ว้าว เป็น soulmate ของคุณค่ะ คือบางท่านเพิ่งได้เจอกันเป็น soulmate ของกันและกันเหมือนเนื้อคู่ที่มาเจอกัน มีความถูกชะตาต้องตาต้องใจระหว่างกันและกันตั้งแต่คืนแรก ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ ยังรอคอยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คือ wedding สถานการณ์นี้จะทำให้คุณได้เกี่ยวพันกับการแต่งงาน นั่นหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นการแต่งงานสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป Children พลังงานความรักในตอนนี้สะท้อนในเรื่องของ ความเป็นเด็กที่ไร้เดียงสาของคนทั้งสองคน ไม่ว่าคุณจะวัยไหนอายุไหนมันมีความไร้เดียงสาภายในที่ ที่ไม่รู้ว่าแบบมีมีอารมณ์ของการแบบไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แบบงอนก็งอนไปเลยอยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วให้ทุกอย่างมันคุยแล้วมันคลี่คลายออกมาในทิศทาง ในทิศทางของการเผชิญหน้าอีกครั้งหนึ่งหรือตกผลึกในการคำพูดอะไรบางอย่างก่อนนะคะ Flirt Energy ของ การได้พึ่ง มีแรงดึงดูดหรือว่าการจีบกันนะคะ การมีแรงดึงดูดของกันและกัน เหมือนกับว่าคนของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร ต้องการให้ความสัมพันธ์มันมี flirt กันตลอดเวลานะคะ เหมือนมีแรงดึงดูดของกันและกัน ห่วงใยใส่ใจซึ่งกันและกัน Release your ex นะคะ ถึงเวลาที่จะกลับมาเคลียร์ energy ของคุณแล้ว ปลดปล่อยอะไรเก่าๆทิ้งไป เชื่อว่าถ้าเขาไม่อ่าน นะคะ เขาก็ต้องเห็นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในข้อความนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการอ่านแบบที่ ไม่ต้องเห็นคำว่า read ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า เขาคงมีคำตอบอะไรบางอย่างในใจนะคะ แล้วก็เขาก็เตรียมเผชิญพร้อมกับความจริงบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่ามันจะมี Knight of Swords เกิดขึ้นการสื่อสารนะคะ การเผชิญหน้า แล้วก็การมองอนาคต แล้วก็ทำสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง Healing Family Issues ความสัมพันธ์ สำหรับบางท่านในที่นี้เกี่ยวพันในเรื่องของการให้อภัยครอบครัว นะคะ คุณอาจจะเจอ Family Man คุณอาจจะเจอใครบางคนที่เขามีปมอะไรนะบางอย่างในใจ นะคะ หรือคุณมีปมอะไรบางอย่างในใจ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า สิ่งนี้จะต้องถูกคลายออก นะคะ คลายออกที่เขามีปมอะไรในใจ ในครอบครัว หรือว่าคุณมีปมอะไรในใจจะถูกคลายออกให้อภัย ให้อภัยครอบครัว ให้อภัยกับกับครอบครัวของเรา หรือว่าเขาเป็นคนที่ต้องทำงานดูแลครอบครัวเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรแบบนี้นะคะ เช่นกัน Very soon clear energy อะไรบางอย่างกลับมา control ชีวิตของตัวเอง past life relationship คุณกำลังเจอใคร คนนี้เป็นคนในอดีตชาติของคุณที่ ที่กลับมาเจอกันกับคุณ เพราะฉะนั้นมันเหมือนอะไรบางอย่างที่ดึงดูดกัน ขอให้กลับมาเจอกันอีกครั้ง มันเพิ่งเริ่มต้นบางอย่างใน part หนึ่ง แล้วก็กำลังจะจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ความรักครั้งนี้สะท้อนในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพามาให้ และเชื่อว่าการพบเจอกันมันเป็นซีรีส์เรื่องราวอีก part หนึ่งตอนหนึ่งที่จะทำให้คุณและเขาได้เรียนรู้กับความสัมพันธ์ และคุณจะได้ตัดสินใจค่ะ ว่าจะไปยังไงต่อในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานั่นเองนะคะ ก็บางท่านในที่นี้ เป็นการตัดสินใจที่จะได้ say yes หรือ say no อยู่ที่คุณ บางท่านมีโอกาสที่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์ บางท่านมีโอกาสที่จะได้ไปถึงขั้นแต่งงาน wedding ครั้งนี้เลยทีเดียว แต่ไม่ว่าทุกๆคนจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่กับเขาหรือเธอคนนี้ มันเป็นสถานการณ์ที่นำพาให้เราไปพบเจอเนื้อคู่แท้หรือว่าคนที่เราจะได้แต่งงานกันนั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน สุดท้ายแล้วการเลือกคู่ชีวิตหรือว่าการตัดสินใจอยู่ที่คุณนะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตาม step by step นะคะ ของความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ความจริงก็คือความจริง และนี่คือ Ace of Swords แล้วคุณจะได้ตัดสินใจ ในชีวิต ได้ตัดสินใจ ว่าคุณจะเอายังไงกับคนนี้แน่ๆนะคะ การสื่อสารบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น วันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง สวัสดีค่ะ